วึบปึ๊บปึ๊บอย่างที่บอกนะว่าเรื่องมาฆ่ากราฟนะครับ เห็นไหมอ้าวลบหลบแล้วก็โดน อันนี้ผมใส่ยังไม่เต็มนะ ถ้าใส่เต็มต้องใส่ไฟท่วมด้วยนะครับ เนื่องจากนะครับในกลุ่มมีคนถามกันมานะว่าระหว่างอาคาอินุนะครับกับในส่วนของเอโบเนี่ยปั่นตัวไหนดี เดี๋ยวผมตอบกันอย่างนี้ก่อนครับ คือว่ามันเป็นคนละสายเลยอะแล้วทีเนี้ยตอบ 100% มันไม่มีเพราะเนื่องจากว่าอยู่ที่เกมนั้นนะครับ ลงไปเจอใครเป็นหลัก เนี่ยจะเป็นคำตอบที่ผมให้ได้ครับ แต่ว่าถ้าหากให้ผมตอบแบบถ้าเอาอนาคตแล้วกัน ตัวที่น่าจะเล่นได้ยาวกว่าคำตอบคือไอโบเคลียร์นะ แต่ว่าถ้าคุย patch เนี้ยเราต้องมี มันตอบไม่ได้เลยทำไมเพราะว่ามันอยู่ในเกมสมมติว่าถ้าเราลงไปเจอกราฟเยอะ คุณเอาอาคาเล่นได้เลย แต่ว่าถ้าหากเดี๋ยวผมขอเข้าเกมก่อนแล้วกันนะ ระหว่างเข้าจะได้อธิบายไปด้วยเนาะเล่นได้เกมเดียวนะเพราะการ์ดมีแค่เดียว ก็คือสมมติว่าถ้าลงไปในเกมเจอกราฟเยอะจริงๆ เอาอาคาเล่นฆ่าแม่งเลย แต่ว่าถ้าในเกมเจอคิสรุเยอะทั้ง2ตัวนี้มันโดนทั้งคู่ มันมีปัญหาตรงนี้ใช่ป่ะมันแต่ว่าอาคาเนี่ยมันยังมีจุดที่สามารถฆ่าได้ แต่ไอโบเนี่ยคือฆ่าไม่ได้เลยสำหรับคิสรุนะ ย้ำนะย้ำเฉพาะคิสรุนะ ทีนี้ถ้ามาเจอกับนิกะบ้างโอเค เจอกับนิกะเนี่ย ในส่วนของอาคาฆ่าได้ไอโบก็ดึงธงกลับได้ด้วย แปลว่านิกะไม่มีปัญหา แต่ที่มีจริงๆเนี่ยหลักๆคือแค่คิสรุแล้วคุณลองเห็นป่ะ อย่างเกมนี้มีกราฟ2โอเค งั้นผมขอเลือก อาคามา เพราะว่าผมจะเอามาฆ่าให้เพื่อน โอเคป่ะดังนั้นเนี่ย แต่ว่าถ้าเกมไหนลงไปเฮ้ยแม่งไม่เจออาคาเลย เฮ้ยแม่งไม่เจอกราฟเลยก็ซวยไป ก็แปลว่าเลือกมาคุณอาจจะไม่ได้เล่นเลย เห็นไหมเขาเลือกกราฟมาดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราก็คืออย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่า หลักๆให้รู้หน้าที่ อย่างเงี้ยหน้าที่เราไม่ใช่ไปฆ่านิกะนะฆ่ากราฟ เดี๋ยวนิกะกับโรเจอร์เราอ่ะจะดึงธงเอง ชัดเจนป่ะยิ่งถ้ามันตายเดี๋ยวเพื่อนจะดึงให้เอง แต่ที่เหลือคุณต้องไปฆ่าให้เพื่อน เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เล่นได้ละแต่อย่างที่บอกแหละถ้าเกมไหนไม่เจอก็จบ แต่ถ้าเจอโอเคก็รอดตัว แต่ถ้าเจอคิสรุล่ะก็ตายทั้งคู่มันเลยมีปัญหาไงดังนั้นเนี่ยถ้าเลือกมันควรเลือกคู่ที่มันแบบสามารถรับมือกันได้ เช่นนิกะคู่คิสรุเอ้ยอันนี้โอเคเพราะถ้าเจอคิสรุใช่ไหมคุณก็เลือกนิกะมาตบแม่งเลยอะไรเงี้ย อ่ะ วึบปึ๊บปึ๊บอย่างที่บอกนะว่าเรื่องมาฆ่ากาวนะครับ เห็นไหมอ้าวลบหลบแล้วก็โดน อันนี้ผมใส่ยังไม่เต็มนะ ถ้าใส่เต็มต้องใส่ไฟท่วมด้วยนะครับ เอาเว้นไปต่อยนิกาทำไมเล่าโอ้ย <laughs> มึงไปต่อยนิกาทำไม วึบวึบวึบskill 2มาแล้ว เรียบร้อยจ้า ต่อยมาต่อย เรียบร้อยผมฆ่ากราฟให้แล้วนะแต่กราฟอีกตัวไปไหน ต่อยธรรมดาได้นะนิกะต่อยธรรมดาแต่ไม่ต้อง skill นะเข้านะเห็นป่ะต่อยธรรมดาคือเข้านะแต่เดี๋ยวผมไปเล่นกราฟไปไหนวะ กราฟไปไหนวะ เนี่ยถ้าเจอนิกะต่อยธรรมดาไปเลยครับ เฮ้ยกราฟไปไหนเนี่ยอ๋อข้างบนข้างบนมันไม่เห็น มึงไม่ได้แดกกูหรอก โอเค มึงไม่ได้แดกกูหรอกกราฟอะ <laughs> บอกแล้ว กราฟอยู่ไหนหากราฟเห็นไหมประเด็นหลักๆคือหากราฟอ่ะเนี่ยถ้านิกะเข้าไปข้างบน ไปหาเลยไปหาเลยเพื่อช่วย แต่กราฟก็โดนนิกะเล่นได้เหมือนกันนะโอเคเมื่อกี้เขาหลบแล้ว เอ้าได้เกาะอีก skill ไม่ทันว่ะเฮ้ยโดนไอ้นี่แน่เลย skill ไม่ทัน เมื่อกี้ skill 2ไม่ทันเนี่ยนะคือมันนิดเดียวอีกนิดเดียวเนี่ยหลักๆเราก็ฆ่าให้ส่วนถ้าเป็นนิกะหมดเลยโอเคคุณอาจจะเลือกไอโบมาเล่นเพื่อดึงธงก็ได้แต่ในทีมเรามีนิกะอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องเลือกสุดท้ายเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปที่เดิมหน้าที่เห็นไหมถ้ารู้หน้าที่ทุกอย่างก็จบอย่างโรเจอร์แน่นอนอาคาเราฆ่าได้ตอนที่ไม่ buff ก็ฆ่าได้นะ โรเจอร์อยู่ไหนเดี๋ยวที่เหลือให้เพื่อนดึงนะผมจะไม่ดึงช่วยนะ โรเจอร์อยู่บนโอเคเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ไปการให้นิกะเดี๋ยวนิกะมันก็จะไปดึงธงให้เราเอง ที่เหลือก็เดี๋ยวตามหน้างานไป วึบเอ้าไม่โดนเหรอไม่เป็นไร อีกดอกก็โดนโดนอยู่ดีดอกไหนก็ได้เอาดึงธงดึงธงชิปหายแล้วไง ชิปหาย <laughs> โอเคเรียบร้อย กราฟน่าจะ skill อะ ไปไปนิกะไปไปไป ไปสิเนี่ยอย่างเงี้ยนิกะต้องไป เนี่ยต้องไปแต่ไม่ไป อยู่ธงยาว ไปดิ เดี๋ยวอยู่ให้ไป เนี่ยกูไล่มึง <laughs> คลิปนี้ไม่ต่างกับตอนเล่นไอ้นี่เลยอ่ะไอ้ก่อนหน้าเนี้ยเหมือนเป๊ะเลย เอา ปึ๊บโอเคมึงจะอยู่ก็อยู่กันแล้วแต่มึงแล้วกัน <laughs> ก็ไม่เป็นไรเห็นป่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราแค่ให้มันก็จบอ่ะคุณลองนึกภาพกลับกันสมมุติว่าถ้าผมไม่เล่นอาคาแล้วถ้าผมไม่ได้ค่ากราฟให้เพื่อนๆคิดว่านิกะจะโดนหนักกว่านี้ไหม โดนอยู่แล้วเห็นป่ะแล้วมันมีปัญหาตรงอีกทีมอ่ะผมถึงบอกไงว่าอันนี้มันเล่นได้ในแรงต่ำแรงสูงไม่ได้คือว่ามันจะมีอย่างบางคนที่เล่นอย่างเงี้ยแล้วแบบพอเกิดมาหน้าธงเฮ้ยนิกะอยู่กูเล่นแม่งหน้าธง อันนี้เล่นเป็นนะจากที่ดูคือเล่นเป็นด้วยนะแต่ดันมาเล่นกับนิกะหน้าธงซึ่งเป็นสิ่งที่แม่ง ไม่ควรทำเลยอันนี้คือไม่ควรเลยแต่ถามว่ามันไปที่อื่นได้ไหมควรไปเล่นโรเจอร์ดีกว่าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้อะตาใครตามันกันแล้วกันก็เล่นหลักๆให้ดูเป็นประมาณนี้แล้วผมบอกก่อนนะครับว่า อาคามันยังเล่นได้ไหมก็อย่างที่เห็นนี่แหละส่วนนิกะคุณต่อยธรรมดาใช่แม้ว่า พารามิเตอร์โจมตีคุณมันจะลดลงแต่มันก็ยังฆ่านิกะได้โดยการตีธรรมดาแม้ว่าจะไม่มีพารามิเตอร์เลย แต่ก็ตีนิกะเข้านะครับดอกหนึ่งแบบ 3-4 พัน 2,000 5,000 ชุดหนึ่งอ่ะประมาณแบบ 7-8 พันได้ชุดหนึ่งอ่ะนะแรงอยู่เหมือนกันนะแต่เป็นร่างธรรมดาเอ้าแล้วถ้าเป็นร่างยักษ์ล่ะโอ้โหตีไม่เข้าร่างยักษ์ต้องทำใจอ่ะดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเห็นภาพกันแบบชัดเจนนะครับว่าเอ้ยสรุปเนี่ยปั่นตัวไหนดีสุดท้ายคำตอบผมเลยบอกว่าไม่มีไงเพราะมันอยู่แค่ว่าเข้าไปอ่ะคุณเจอใครผมเลยตอบไม่ได้เอ้าแล้วถ้าในเกมสมมุติในเกมแม่นิกะอีกฝ่าย4ตัวเลยล่ะ คุณเลือกไอโบก็ได้เลือกอาคาก็ได้มันไม่มีผลอะไรไงแต่ว่าถ้าเจอเอ้าแล้วอย่างคิสรุเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาเพราะว่าทั้ง2ตัวนี้ค่าคิสรุลำบากเกมเมื่อกี้ที่คุณพอเห็นเล่นได้เพราะว่ามันไม่มีคิสรุไงแต่ถ้ามีล่ะอาคาอาจจะไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับเพราะอาคามันออกแบบมาให้เล่นกับกราฟแต่ถึงแม้ว่าออกแบบให้เล่นกับกราฟเมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมว่าเล่นนานหรือเปล่าก็นานนะแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าที่ผมเล่นตอนนี้ซับมันแค่155เท่านั้นเองเพราะเอา2สีแต่จริงๆอ่ะถ้าเล่นตามหลักอ่ะ165ครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญยังไม่จบผมบอกแล้วว่าผมจะใส่เหรียญไฟท่วมครับก็คือโจมตีเต็มเลย4ช่องออกไปกองทัพเรือนะ แล้วก็กองทัพเรืออีก 5% งงว่า4ช่องมัน70ใช่ไหมกองทัพเรืออีก 5% 2ช่องก็เป็น10แล้วก็ในส่วนของเหรียญสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท่วม3เหรียญเลยคือ30ดังนั้นอาคาจะตีแรงมากโดนทีคือกราฟแบบ คือชุดหนึ่งดอกละ 8,000 อ่ะผมพูดเงี้ยดอกหนึ่งขั้นต่ำ 8,000 นะดังนั้นหมายความว่าโดนตี1ชุดอาจจะ 20,000 กว่าดับเลยครับทีเดียวมันจะหนักโคตรๆดังนั้นเนี่ยให้เข้าใจเลยว่าอาคามันเป็นอย่างนี้เนาะแต่มันจะเล่นไม่ได้ทุกแพทเพราะว่าแพทไหนที่กันสถานะคือจบเลยหรือเจออย่างน้องงูเยอะๆก็จบเลยเหมือนกันก็ไม่ไหวนะครับโอเคคลิปนี้หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ก็แล้วกันนะครับผมว่าเลือกตัวไหนดีคำตอบอยู่ที่เข้าไปเจอใครส่วนถ้าระยะยาวผมบอกแล้วว่าไอโบดีกว่าเพราะว่าโล่ตัวใหม่คาดว่าไอโบน่าจะรับมือได้ส่วนอาคาคงไม่ได้ดังนั้นอาคาเราจะเลือกมาแค่เล่นกับกราฟกับคิสรุหรือหมัดกันเองเท่านั้นกับวิ่งบางตัวย้ำบางตัวที่ไม่ใช่นิกะที่เหลือเล่นได้หมดเลยที่ผมเข้าใจนะอ่ะเป็นประมาณนี้ครับ